กำลังสิไป
ไปไหนล่ะ
ไปไหนเรา
<laughs> มันซื้ออย่างนะ เม่กำปอง
อืม
กำลังสิไปเเม่กำปอง นะคะ ตอนนี้อยู่ในเมือง
ไม่รู้ว่าทางจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ใช
มา
่
มากับผู้ใด
มากับ
อีหนุ่ยมึงอยากเสนอตัวมากเลยเนาะ
แทน
อ่ะ
อุ้ยเก๋เนอะ
เอิ่ม
แต่ก่อนแต่ไรไปเอาตังใด
อ่ะ อะไรเอ
กัน
อมึงมานั่งหน้าเดี๋ยวลงเลยมา
เฮาก็ไปต้วยกัน ตึงวัน
เออแต่
บอกเออเป็นจุด
แค่เพียงบ่เมินเชื่อกำเปิ้
ไม่เป็นไรหรอก
กัน
ไม่มีใครเห็นหรอกมีแค่เห็นแค่เพื่อนเนี่ยแหละ
เราจะไปเม่กำปองค่ะ
สไตลิสต์เข้า สไตลิสต์เข้าด่วนเช็ค เช็คหน้าด้วย
อ๋อ
ช่างกล้องคือนี่
ช่างกล้องช่างกล้องถือดๆ
costume นะ ช่างีกล้องกล้องมันเอียงอะค่ะ หน้าเบี้ยวหมดเลยอะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เม่กำปองนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเมือง จะไปถึงเม่กำปองประมาณกี่โมง ประมาณชั่วโมงหนึ่งจากในเมือง
ใช่
โอเค
อันนี้ก็คอยดูหน้าเสื้อผ้า
เสื้อผ้าหน้าผมเป็น costume อันนี้ก็จะเป็น
อะไรอะ
เอา
เป็นตัวปัญหา
ถือ
ตัวตัว
แล้วปวดตัว
กระเป๋า
รับบทตัวปัญหา
อะไรนะ อ่ะทีนี้เงียบเอ้ยหนุ่ยเอ้ยทีนี้เนี่ย
ที่อย่างงี้เงียบ อยู่หลังกล้องนี่อย่างฮาว อยู่หน้ากล้องเงียบ
เมื่อกี้หลังจากที่ทางปิดไปสักพักนะคะ ก็ไปใช้ ชีวิตที่น้ำพุร้อนสันกำแพงกับ ดินสไลด์ ที่จะเห็นตลอด
ว่า ผู้สาวบ้าน
อันนี้เป็นที่พักของเราค่ะ บ้านอิงดอย
แค่ไหนก็ไปหา ว่าตาผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารักไกลๆ
เราอยู่กันที่รีสอร์ท
บ้านอีเดอ
<laughs> บ้านอิงดอยเม่กำปองนะคะ จะบอกว่า ไฟดับตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ตั้งแต่ตีสาม แล้วก็ on the way ที่เราขึ้นมาก็คือ ถนนโล่งมาก แทบจะไม่มีคนเลยเพราะว่าฝนตกตลอดทั้งวันเลยนะคะ
แล้วก็ระหว่างทางมีอะไรนะดินถล่มอยู่เป็นระยะ
ดินถล่มมา ระยะ ลุ้นมาตลอดทางเลยจ้า แต่บรรยากาศดีมากแล้วก็ คนน้อย
ข้อดี นี่คือข้อดี
ข้อดี นี่คือข้อดี
ว่าตาผู้สา
ค่ะให้ดูรอบๆนะคะ
วบ้านคุณอยู่ที่ใด
เขียวชอุ่มแล้วก็อากาศดีเวอร์
ว่าผมจะรีบไปต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหา
ขึ้นเลยค่ะ
ว่าตาผู้สา
ชื่อ บ้านอิงดอยเม่กำปอง
วบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารักไกลๆบ้านอยู่ไหนลองบอกอายมา
โชคร้ายนะคะ ไฟดับ ขึ้นไป
โอ้ว่าน้องสาวเจ้านั้นชื่ออะไร
แฉะมากเวอร์ กลัว ตอนนี้ไฟดับ แล้วก็มีผีตนหนึ่งอยู่ในบ้านพัก <laughs> คือดับจริงๆ คิดว่าน่าจะดับทั้งคืน คือ
คืออะไรอุ๋ม มันคืออะไร
มันคือบ้านพักของเรา
บ้านพักแบบไหนอุ๋ม
บ้านแบบอีสาน
อีสานนะ
ใช่ แบบเหนือ แต่มันก็คล้ายๆบ้านอีสานบ้านเฮา
อืม
ไออย่างละซี่
มันเป็นเฮือนนะ
อืม
เฮือนไม้น่ะ
มันเป็นเฮือนไม้แล้ว
มันมีที่อยู่ใต้หลังคาเนาะ
มีหอดปลั๊กไฟน่ะหาแต่ไฟ
มีที่นอน
โอ๊ย
มา
อุ๊ยเกดกูจะนวด
อีหน่วยอีสัง อี
มันมากูเหยียบให้มึงนอน เบาๆเหยียบเบาๆบอกว่าเบาๆ อุ้ยท้องใส่เกด
ถ้าสมมติว่าห้องตรงข้ามเป็นห้อง
มึงนอนกูจะนวด
อุ้ย
ถ้าเป็นห้องตรงข้ามเป็นห้องผู้ชายก็ทะลุหากันเลย
โอ้ยหนุ่ย
ทะลุหากัน
โอ้ยกล่องอุ้มหลอดแต่ผู้อยู่อยู่หนาเด้อสูกล่องอุ้มเนี่ยเลือดไหล
บอกว่าจะเหยียบ มันเป็นสั่นมันจริงสี่คือบอกบอกบอก
เอารักเกี่ยว เอ้ยดูมันสว่างอยู่คนเดียวอะแล้วแบบ
ฟู
อืมแล้วก็นั่งมาใกล้ๆดูสิ
หุย ผีตองเหลือง
อีอีหนุ่ยอยู่ตรงนั้นแหละ
นั่งรถสิ
เฮ้ยเหมือนเดิมมา
ดำเหมือนเดิม น้องเกด เฮ้ยกูแกฉันกลัว
อุ้ยอะไรวะเกดไหน
ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดถ้าว่างผมจะรีบไปต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารักใกล้ๆบ้านอยู่ไหนลองบอกอายมา อายอยากดูเปิดประตูของหัวใจไม่ได้เจ้าชู้ว่าแต่บ้านหนูอยู่หนใดบอกให้รู้เมื่อไรที่หนูต้องการอายโทรมาได้เสมอเมื่อหนูน่ะต้อง
คือว่า เราก็จะไป หาของกินกัน
หาของกิน
การ
เพราะว่าตอนนี้ฝนตกต่อให้เราอยู่ที่พักแล้วก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว
ไม่มีไฟ
ไม่ได้เอาหนังสือมาด้วยไม่รถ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 
ไม่มีไฟ
รักเขานั้นนะ
นะคะ
อันนี้ก็เป็นที่พักข้างๆ มีลำธารแต่ตอนนี้ น้ำป่าไหลหลาก
คาดว่าทั้งคืน
หวังว่าดีกว่า
หวังว่า คืนนี้ไฟจะมาถ้าโชคดี แต่คิดว่า
และแนะนำว่าถ้าจะมาเที่ยวให้เช็คฝนฟ้าอากาศและช่วงเวลาที่จะมาเที่ยวแต่ละที่แต่เราก็เออแต่เราก็รู้แหละ
เช็คแล้วมึงมันก็บอกว่าพายุนะหมดยี่สิบ
แต่เราก็อยากมาไง
แต่เราก็อยากมา
เออ ดินสไลด์
ค่ะ
อันนี้ดินสไลด์หน้าดินทางสไลด์
ตลอดทางคือ ดินสไลด์แบบนี้มาตลอด
อันนี้ก็
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจน้องลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลอยลงไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจน้องไปให้ถึง
มาดูดอย <laughs> ตอนนี้มุ้ยกำลังบ่นว่า จะไม่มีของกิน
ฝากดวงใจน้องลอยลงไป
อ๋
เตาถ่าน
บนนภา
อเย้
ได้
เอ
เขาหุงข้าวไง
สบตาแค่เพียง
อ
มุ้ยมุ้ย
ครั้งหนึ่ง
เขาก็ใช้หม้อเนี่ยเนี่ย
หัวใจน้องแทบพลิกลึง
คือตอนนี้ยิ่งเดิน
ฟ้ามันเป็นยังเพียง
ยิ่งเดิน ฝนก็ยิ่งแรง
ที่ฉัน
หนุ่ยเมื่อกี้แกโอบฉัน แกโอบแขนฉัน
ผมด้วยความเป็นห่วงเป็นใยอะ
ยามที่ชายนั้นเดิน ใจน้องจมทุกข์สุด ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาหรือดวงดาราดวงดาวดวงไหน
มุ้ยบอกว่า ทั้งแม่กำปองจะมี มีเราอยู่แค่สี่คน
วอนให้หญิงทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจพี่ไม่มีใคร
ร้อนเนี่ย
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจน้องไปถึง
รายล้อมบรรยากาศข้างๆ นี่ เราเดินค่ะ หนุ่ย
ดินสไลด์หน้าดินหน้าดินพังทลายเนี่ย
หน้าดินพังทลาย
นะฮะแล้วก็ต้นไม้ล้ม
ซึ่งจะเป็นอย่างนี้ตลอดทางจาก ตั้งแต่
หมู่บ้านแม่กำปองนะคะ มีที่มาจากดอกไม้ชนิดหนึ่ง เกิดขึ้นในหมู่บ้านจำนวนมาก นั่นก็คือดอกกำปอง
ฝากดวงใจน้องลอยล่องไปบน
บวกกับบริเวณที่ตั้งชุมชน
นภา
มีแม่น้ำไหลผ่าน
สุดขอบฟ้าหัวใจน้อง
จึงมีคำว่าแม่อยู่ด้านหน้าตามสภาพแวดล้อมของภูมิศาสตร์ รวมกันเป็นที่มาของชื่อ
ได้สบตาเพียงครั้งหนึ่ง
หมู่บ้านแม่กำปองนั่นเองค่ะ
หัวใจน้องแทบ
ถัดจากป้ายนะคะก็จะมีวัดแม่กำปอง ให้ทุกคนแวะมา
ยามที่ชายนั้นเดิน
สักการะแล้วก็กราบไหว้กันได้นะคะ
ใจน้องจม ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาหรือดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้หญิงทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจพี่ไม่มีใคร วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจ
เราไปกินแล้วก็ ไปช้อปปิ้งกลับมาเสร็จกันแล้ว
กินแล้วก็จะไปนอน
ยามที่ชายนั้นเดิน
เรียบร้อย น้องเกด เรากำลังจะกลับใช่ไหมคะ
ใจน้องจมจาก
กำลังเดินขึ้นเขา
ใช่
exercise
exercise กินอิ่มแล้วเราก็ออกกำลังกายต่อ
เมื่อกี้ยังหอบอยู่เลยในอก
น้องหนุ่ย ตากล้องของเรา
น่าเป็นเนาะ
<laughs> อยู่น้องหนุ่ยคืออยู่ต่อหน้ากล้องอ่ะจะเรียบร้อยมาก แต่คืออยู่หลังกล้องนี่คือจัด
เกดทำไมชอบ
ทุเรศความคิดต่ำ
เต็ม
ต้องเป็นคนดีต่อสังคม
เป็นคนดีแต่ต่อหน้ากล้องใช่ไหม
ที่พักของเราค่ะ เราจะนอนท่ามกลางมุ้ง เป็นบ้านไม้ มีระเบียง จิบ เบาๆ ได้
บรรยากาศที่ เม่กำปองยามค่ำคืนค่ะ ได้ยินเสียง จิ้งหรีดหรือเปล่า ไหม
ว่าแต่ผู้สา
เย็นสบายมาก
วบ้านคุณอยู่ที่ใด ว่าผมจะรีบไปต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหา
ๆหาย
ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารักไกลๆบ้านอยู่ไหนลองบอกอายมา
อยู่ตลอดเวลา วันนี้ต้องหลับสบายแน่
มาหาของกินยามค่ำคืน ที่ม่อนแจ่มค่ะ
อะไรม่อนเจียม
ไม่ใช่
อะไรม่อนแจ่ม
ไม่ใช่ม่อนแจ่ม
แม่กำปอง
แม่กำปอง กำลังจะไปซื้อเสบียงมากินตอนเย็น
ตอนดึกไม่ใช่ตอนเย็นแล้ว
ตอนดึก
ตอนดึกด้วยนะ
ซึ่งเงียบมากไม่มีคนแล้วตอนนี้ ฝนก็ตกปรอยๆอยู่เลยนะคะแต่ไฟมาแล้ว
ปล่อยปล่อย
ตอนนี้เป็นเวลากี่ทุ่ม
ร้านขายของกินต่างๆที่แม่กำปองนะคะ
สองทุ่มค่ะ
จะปิดประมาณสองทุ่ม
หา
เพราะฉะนั้นถ้าใครมาเที่ยวก็แนะนำว่าให้รีบตุนเสบียงก่อนสองทุ่มกันนะจ๊ะ
วิ
อะไร
กินนมเหรอจ๊ะ
เอา
น้องเกดทำอะไร
นอนค่ะ
เตรียมนอนแล้วค่ะนอนในมุ้งที่พักของเราวันนี้ก็คือนอนที่
บ้านอิงดอย
ม่อนแจ่ม
บ้านอิงดอย <laughs> แม่กำปอง นี่หลงเป็นม่อนแจ่ม
Open up the safe, bitches got a lot to say. To see in your face, that'll put you in your place. Seven letters on the plate, fuck you when I break. I got cars.
งาบก่อนนั้น
เราตื่นนอนกันแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่ ก็ยังอยู่ที่แม่กำปองค่ะ
คิดว่าจะมอนจริง
<laughs> เหนื่อยเป็นไงหลับสบายไหม
สบาย
ฮะ อุ้ย
สบาย
แล้วหนุ่ยนอนทำไมหนุ่ยมานอนกับผู้หญิงล่ะ
ฮะ
ทำไมหนุ่ยถึงนอนกับผู้หญิงล่ะ
ก็มาดูเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่มีผู้ชายมา
อืม หนุ่ยเป็นคน
เลิกดูใครเบิ้งใครเลย
หนุ่ยอะไรนะอะไรนะมุ้ย
ใครดูใครเลย
ใครดูใครกันแน่ บุยบุย
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลม
เรากำลังกินข้าวเช้ากันอยู่ที่
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง
ที่
ถามถามใครวะ
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะ
หนุ่ยช่วยสอนทำไอ้นี่หน่อยดิพูดไอ้แบบหยาบพิรุณหน่อย พูดว่าอะไรนะ
ว่าไป
ยังไงนะ
ว่าสั้น
วาซ่า <laughs> น้องเกดอร่อยไหมคะ ค่ะ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร ใจพี่จมแทบพสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพา
ดูดู
ดูไข่หน่อย
ใจ ไปถึง
อ่ะ ดูใคร
ฝากดวงใจพี่ลอยล่องไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไป
หนุ่ย วันนี้มีคนทำลายข้าวของของโรงแรมนะคะ
ถึง
หนุ่ยทำโต๊ะรีสอร์ทพัง
เยี่ยมึงจะถามกูกูเป็นอะไรไหมเนี่ย
ก็มึงก็
แต่ก่อนแต่ไรไปแอวต่างใดกันเฮาก็ไปต้วยกันตึงวันแสนมวนใจ พอพบหูจากสาวชาวกรุงบ่เต้าใด อายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา แค่เพียงบ่เมินเจือกำเปิ้นแล้วกะหูจักเพียงหน้าตาหูใจเปิ้นหรือเปล่า ถึงวันเปิ้นมีพอใจมาคอยเฝ้าเป็นจะอีแล้วคงบ่ดีไปไว้ใจ เคยกินผักกาดจอบอกเคยกินพิซซ่าหากว่าลงต้องจะอยากจะได้ เปิ้นบ่ใจคนเมืองบ่เมินหากเป็นหลากหลายอายจะอู้จะได้บ่ออก ก็บ่ได้ห่วงทวงให้ยังวุ่นวายเป็นแค่เพียงเสียดายหากว่าอายโดนหลอก เปิ้นกึดกับอายจะได้ก็บ่บอกเป็นจะอีแล้วอายจะไว้ใจได้กา ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ตาหวานๆจะไว้ใจได้กา